สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ นะคะ ในวันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ คุณครูก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาร่วมลอยกระทงกับคุณครูนะคะ ค่ะ วันลอยกระทงค่ะ ก็เป็นในลักษณะของการสะเดาะเคราะห์ขอขมา พระแม่คงคา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 นะคะค่ะ เป็นประเพณีไทยนะคะ ซึ่งเราก็ ยัง สืบสานต่อไปนะคะ วันนี้ก็เช่นกัน คุณครูก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาร่วมลอยกระทงกันนะคะ เนื่องในวันเพ็ญเดือน 12 ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำกระทงนะคะ ซึ่งจะนำ มาลอยกระทงในวัน เพ็ญเดือน 12 นะคะ คุณครูก็จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์จากใน บ้านหรือในสวนนะคะ ที่เก็บได้แล้วก็เอามาประยุกต์ทำเป็นกระทงเล็กๆ อันนี้ได้ชั้นที่2แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเดี๋ยวตกแต่งอีกอย่างหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูก็จะใช้ดอก ง่ายๆนะคะ ที่เก็บมาก็เนี่ยค่ะ พวกดอกเข็มอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงของคุณครู พร้อมลอย ค่ะ เดี๋ยวเราไปลอยกระทงพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้กระทงก็พร้อมแล้ว ตัวคุณครูก็พร้อมแล้ว ไปเราไปลอยกระทงกันนะคะ ลอยที่ไหนดี คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปลอยก็แล้วกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะร่วมลอยกระทงกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ คุณครูก็จะขอจำลองนะคะ ในการลอยกระทง เราจะลอยที่บ้านค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมาร่วมลอยกันเลยนะคะค่ะ มาสะเดาะเคราะห์ขอขมาต่อพระแม่คงคาด้วยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลอยกระทงตรงบริเวณนี้นะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอขมาพระแม่คงคานะคะ สิ่งใดที่คุณครูเคยล่วงเกินหรือกระทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง คุณครูก็จะขอขมา และคุณครูก็จะขอสะเดาะเคราะห์ เคราะห์ร้ายก็ ลอยไปกับสายน้ำนะคะ มาลอยกับคุณครูนะคะ ค่ะ กิจกรรมในวันลอยกระทงของคุณครูก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ขอจบคลิปในการทำกระทงแล้วก็มาลอยกระทงในบริเวณบ้านของคุณครูนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในกิจกรรมวันลอยกระทงเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดถูกใจและก็กดติดตามคุณครูด้วยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ